ยินดีต้อนรับสู่ Auto Car และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์มัสเซิลคาร์สัญชาติอเมริกัน ที่โด่งดังที่สุด เท่าที่เคยมีมานั่นคือ Dodge Viper GTS นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาธรรมดาแต่มันคือการแสดงออกถึงพลังอันดิบเถื่อนดีไซน์ที่ดุดัน และประสบการณ์การขับขี่อันบริสุทธิ์ที่รถยนต์เพียงไม่กี่คันบนโลกนี้จะสามารถเทียบเคียงได้ Viper GTS เปิดตัวในช่วงกลางทศวรรษ 1990 เพื่อเป็นก้าวต่อไปในวิสัยทัศน์ของ Dodge ในการสร้างซูเปอร์คาร์สัญชาติอเมริกันอย่างแท้จริง และกลายเป็นตำนานอย่างรวดเร็ว ด้วยสมรรถนะอันไร้ที่ติและรูปลักษณ์ กักที่โดดเด่นบนท้องถนน สิ่งแรกที่ดึงดูดความสนใจของคุณคือสไตล์ด้วยฝากระโปรงหน้าที่ยาวท่าทางที่ต่ำและท่อไอเสียด้านข้างอันเป็นเอกลักษณ์ในรุ่นก่อนๆ Viper จึงดูเหมือน พร้อมทะยานไปข้างหน้าแม้ในขณะที่จอดนิ่งอยู่ส่วนรุ่น GTS ได้เพิ่มสไตล์ตัวถังแบบคูเป้พร้อมหลังคาแบบ double bubble อันโดดเด่น ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการออกแบบในทันทีไม่ใช่แค่เพื่อรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังได้รับแรงบันดาลใจจากหมวกกันน็อกสำหรับนักแข่ง เพื่อให้มั่นใจว่านักแข่งจะมีพื้นที่เพียงพอบนสนามแข่ง Viper GTS โดดเด่น ด้วยสมรรถนะอันทรงพลังในทุกมุมมอง ด้วยส่วนโค้งที่บึกบึนและตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อความเร็ว ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันนี้คือหัวใจสำคัญของรถสปอร์ตคันนี้ นั่นคือเครื่องยนต์ V10 อันทรงพลังเครื่องยนต์ V10 ขนาด 8 0 ลิตรให้กำลังสูงสุดราว 450 แรงม้าใน GTS ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับยุคสมัยนี้แต่ที่มากกว่าแค่ตัวเลขวิธีการส่งกำลังนั้นดุดัน และไร้การปรุงแต่งด้วยเกียร์ธรรมดาและไม่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นระบบควบคุมการยึดเกาะถนนหรือโปรแกรมควบคุมเสถียรภาพ Viper จึงเรียกร้องความเคารพมอบรางวัลให้กับผู้ขับขี่ที่มีทักษะด้วยความเร็วอันน่าตื่นตะลึงสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียงกว่า 4 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 180 ไมล์ต่อชั่วโมงนี่คือวิศวกรรมแบบอเมริกันแท้ๆที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ Viper GTS ไม่ได้มีแค่พละกำลังที่วิ่งบนทางตรงเท่านั้น Dodge ออกแบบ โดยคำนึงถึงการควบคุมรถปรับแต่งช่วงล่าง และหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้เป็นรถสมรรถนะสูงสำหรับการแข่งขันในสนามแข่งอย่างแท้จริงรถคันนี้ครองความโดดเด่นในการแข่งรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันความอดทนพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่รถมัสเซิลคาร์สุดโหดแต่ยังเป็นคู่แข่งที่ดุดันของซูเปอร์คาร์ยุโรปอีกด้วยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ GTS กลายเป็นรถในฝัน ที่มอบความตื่นเต้นเร้าใจทั้งบนท้องถนนและในสนามแข่ง ภายในตัวรถนั้นเรียบง่ายแทบจะเรียกได้ว่าเป็นโครงสร้างเปลือยตามมาตรฐานปัจจุบัน แต่นั่นคือเสน่ห์ของมัน มันคือการเชื่อมต่อผู้ขับขี่เข้ากับเครื่องยนต์ โดยตรงไร้สิ่งรบกวน มีเพียงเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V10 และสัมผัสของท้องถนนเบื้องล่างความบริสุทธิ์นี้คือสิ่งที่ทำให้ Dodge Viper GTS โดดเด่น เมื่อเวลาผ่านไป Viper ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสามารถของอเมริกาในการสร้างรถยนต์ที่สามารถเทียบชั้นกับ Ferrari Porsche และ Lamborghini ได้แม้กระทั่งทุกวันนี้ Dodge Viper GTS ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะหนึ่งในรถยนต์ที่ดิบๆ และน่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยมีมาถือเป็นตำนานที่แท้จริงในโลกของยานยนต์สมรรถนะสูง